อันนี้แน่ๆๆชอบเล่นกับควาญด้วยเลยจะจับกล้องแล้วจับกล้องแล้วเอ๊ะ นี่ แบกมาถึงบ้านเลยถึงกระท่อมเลย สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับช่องน้องวายุนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็ตอนกลางวันนะครับ ให้น้องเล่นดินนะครับอาบน้ำมาเมื่อกี้นะครับเพิ่งขึ้นมาก็ให้น้องเล่นดินนะครับเพื่อจะได้ร่างกายสดชื่นนะครับผม มัดโซ่ยาวนะครับ นั่นไงนั่นไงลุกได้ไหม นี่นะครับ นี่นะครับมีกองดินให้น้องเล่นนะครับ <coughs> คันขาดูขาจิ๊ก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  มาแล้วครับรัวควานถ่ายนะครับมา นี่แหละเจ้าวายุ อันนี้แน่ๆๆชอบเล่นกับควานด้วยเลยจะจับกล้องแล้วจับกล้องแล้วเอ๊ะ ถูไปเป็นไร อยากเข้ากล้องเล่นกล้องกับควานนะครับ นี่ นี่อย่าถ่ายเหรอ จะถ่ายเองบ่ ดูจะถ่ายเองจุบกล้องเลย กินอิ่มแล้วนะครับ ดู งาน้อยๆโผล่มานะครับนี่เพชรช้างงานะครับ ก็เป็นหนุ่มแล้วนะครับเดี๋ยวโตไปจะรูปหล่อขนาดไหนเจ้าวายุนะครับ ดูลีลาของวายุกินกล้วยนะครับดูเหยียบนะครับ อันนี้ให้น้องกินต้นกล้วยนะครับ ดูปอกยังไงนะครับดู ไอ้ยะไอ้เย่ ฉลาดนะครับ น้องจะกินแต่ใจมันนะครับข้างในนะครับ เปลือกนอกน้องจะไม่กินนะครับ ดูนิ้วน้อยๆค่อยแกะนี่น้องจะกินแต่ ใจอย่างนี้แหละครับ กินแต่อ่อนๆนะครับผม กินด้วยถูนะครับดูขานะครับ ลีลา ขาพิงเสา มองจับนะครับ น้องจะกินแต่ข้างในนะครับแกนในโอ้โห เดี๋ยวดังกรอบเลย ดูขาเขี่ยนะครับ เดี๋ยว นี่ ลีลาเลยนะ เอาสำราญแล้ว ท้องอิ่มแล้วนะครับ กินแต่เช้ามา ดูเคี้ยวใหญ่เลยคำใหญ่เลยนะครับกินสับปะรดนะครับผม กินด้วยขาถูด้วย เจ้าหนุ่มสำราญ เคี้ยวอร่อยอร่อยนะครับกับสับปะรด กินกล้วยต้องเหยียบก่อนนะครับให้แตกเพื่อจะเจาะกินข้างในนะครับผม น้องไม่ค่อยหิวถ้าน้องหิวจะกินมากกว่านี้นะครับ ดู ค่อยแคะนะครับ ดูมือน้อยๆปอกเปลือกทิ้ง อร่อยไหมวายุ อยู่ตัวเดียวได้แล้วนะครับผมแต่ว่าต้องอยู่กับควานควานไปไหนไม่ได้ครับลองตามนะครับผม ขอกินอาหารพื้นบ้านไปอย่างนี้แหละครับ ขอบคุณแฟน FC ของวายุทุกๆคนนะครับผม ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับวันนี้ก็ ขอลาเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับผม ดูพละกำลังกายของน้องนะครับ เล่นไม้ ที่น้องเคยเล่นอยู่กับแม่นะครับดูแบกฟืนอีกแล้วนะครับ ดูพลังของน้องวายุนะครับผม เก่งไหม อันนี้ดูน้อง เล่นต้นยูคาจนโค่นเลยนะครับกำลังยังอยู่เหมือนเดิมนะครับผม เป็นยังไงจะแบกฟืนอีกแล้ว ดูครับ ดูกำลังมหาศาลยกได้นะครับ แบกอีกแล้ว ยกขึ้นไหม นี่แหละธรรมชาติของวายุเลยนะครับผม อ๋อ ล่วงซ้ายล่วงขวาจะแบกมาได้ไหม โดยยกขาเดียวดูเลย พลังของน้องวายุนะครับปึ๊บมา ลากไปเลย ดูพละกำลังนะครับ ช้างน้อยที่อยู่ธรรมชาตินะครับ ทำยังไงต่ออ้าว ดูเงืองน้อยๆจับแล้วนะครับ อ้าว ดันมาเลย ดันมาเลยนะครับดันมาเลยโอ้เก่งมากเก่งมากนะครับดันมาเลย นี่ แบกมาถึงบ้านเลยถึงกระท่อมเลย อ้าวแบกมาถึงกระท่อมเลยนะครับ ลงมาชุบเลยอ้าวฟาดขึ้นบนหลังแล้วนะครับดันมาเลย น้องเก่งมากนะครับผม มาถึงบ้านแล้วเอาดูหาง นี่ ยังมีหางงอไว้ด้วย อันนี้ เตะขาหลังได้ด้วยนะฮะ สายเล่นของน้องนะครับ อ๋อ ดูเมืองนะครับโอ้โหตกไปอีกนะ อันนี้ ดึงไป ครับเจ้าวายุน้อยพละกำลังที่อยู่กับแม่ตอนนี้ออกจากแม่ไม่ได้กินนมก็กำลังยังอยู่เหมือนเดิมนะครับจอมพละกำลังนะครับ เป็นช้างน้อยที่อยู่โดดเดียวนะครับ ดูขานะครับ อยู่แบบธรรมชาตินะครับ แบกมานี่เจ้าวายุแบกมานี่เร็ว มานี่เร็ว มานี่เร็วมาเลยอ้าวมาเร็ว นี่แหละ ดูเงืองนะครับงวงน้อยเจ้าพลังนะครับงวงจอมพลังของน้อง นี่นะ ไม่มีอะไรเล่นเลยเล่นไม้นี่แหละเอ้า อ้าว อ้าว ดูละฮุกนะครับ วันนี้เร็ว มาถึงบ้านแล้ว มาเร็ว เอามาเร็ว มาเร็ว พอแล้ว ถึงบ้านแล้ว พอแล้ว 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 ถึงบ้านแล้วนะครับ ขอบคุณ FC ทุกๆ คนนะครับ ถ้าหากรักวายุก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ ชมช่องน้องวายุนะครับ ขอให้แฟนๆ ของวายุทุกท่านนะครับ จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ทุกๆ ท่านนะครับ วันนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผม